หากท่านได้ลองเรียกใช้ตัวเลือกของการสร้าง Presentation จาก Sample Template หรือธีมแล้วแต่ยังไม่ถูกใจนะครับ ท่านสามารถค้นหาหรือเลือกรูปแบบของ template เพิ่มเติมแบบออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์ office.com ได้โดยทำขั้นตอนดังนี้ครับ ขณะอยู่ที่โปรแกรม PowerPoint ให้คลิกที่แท็บไฟล์ เลือกคำสั่ง New ภายใต้หัวข้อ office.com template นะครับ คลิกกลุ่มของ template ที่ต้องการ ในที่นี้ผมจะขอเลือกเป็น PowerPoint Presentation and Slide นะครับ คลิกโฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเลือกเป็น Business Presentation จากนั้นนะครับ เลือกชื่อ template ที่ต้องการ จากตัวอย่างนี้ ผมจะขอเลือกเป็น Marketing Process Presentation ซึ่งเลือกอยู่แล้วนี้นะครับ จากนั้นคลิกปุ่มดาวน์โหลด รอสักครู่นะครับ โปรแกรม PowerPoint ก็จะสร้าง Presentation ใหม่จาก template ที่เลือกนะครับ ดังที่เห็นที่หน้าจอนี้นะครับ